ไม่หยุดแล้ว
สวัสดีวัยรุ่นยุค เก้าสิบ นะครับ ฟ้าใสไรเดอร์นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครที่สนใจมอเตอร์ไซค์ยุค เก้าสิบ ไม่ว่าจะเป็น สอง จังหวะ สี่ จังหวะ รถเล็ก รถใหญ่ รวมไปถึงรถบิ๊กไบค์ยุค เก้าสิบ ก็ติดตามได้นะครับ ทั้งทางเพจ Facebook นะครับ แล้วก็ YouTube นะครับ พิมพ์ง่ายๆเลยฟ้าใสไรเดอร์ เจออย่างแน่นอนใครที่กำลังมองหามอเตอร์ไซค์ที่เป็นยุคในยุคที่เรามีความทรงจำดีๆกับมัน แล้วก็อยากจะจับจองเป็นเจ้าของก็ติดตามด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ผมมาดูตัว ซี บี อาร์ สี่ร้อย อาร์ อาร์ เอ็น ซี เอ็ม ซี เอ็ม ซี เนาะ
ยี่สิบเก้า
อ่า
รหัส เอ็ม ซี ยี่สิบเก้า
นะครับ ก็เป็นรถบิ๊กไบค์ในยุค เก้าสิบ นะครับ สี่สูบนะครับ ที่ใครหลายๆคนในยุคนั้นใฝ่ฝันอยากจะได้นะครับ วันนี้ต้องเรียกว่ามาดูตัวแล้วกันนะครับ เอ๊ะเย็นนี้เอาไปส่งได้ใช่ไหม
ได้เลย
เดี๋ยวเย็นนี้จะไปจอดที่ร้านนะครับสำหรับ ซี บี อาร์ สี่ร้อย คันนี้ ตอนนี้ก็มีเหลือแทบจะไม่เหลืออะไรแล้ว ก็คือเหลือแค่ล้างอย่างเดียว เพราะว่าวันนั้นไปวิ่งลุยโคลนมา <laughs> ขี้ตมยังติดอยู่ที่ล้ออยู่เลยครับ ที่ไปแถวบางเลนกันนะครับ ก็มาดูตัว อันนี้สตาร์ทได้เลยไหม
ตัดได้เลยเดี๋ยวผมหยิบ
แต่ว่าอื่นๆเนี่ย อ๋อ กุญแจ กุญแจไม่มี
นี่
ความสวยงามอื่นๆก็อาจจะต้องไปเก็บงานเพิ่มเนาะ แต่ว่าโดยรวม แต่ว่าโดยรวมแล้วก็ ค่อนข้างที่จะเดิมๆดี ท่อโยชิมุระ แหม สวยเลย คาบูนี่เดิมไหม
เริ่ม
คาบูเดิมก็เป็นคาบูของตัวตัวนี้เลย
ตัวของมันเลย
นะครับเสียงหวานมาก ยางตอนนี้เป็นยางสลิกอยู่ แหมถ้าได้ยางแบบใหม่ๆสวยๆนะ เดี๋ยวต้องปรับระยะฟรีนิดนึง มันระยะฟรีมันเยอะไปหน่อย แต่บิดติดมือดี ระบบไฟทุกอย่างใช้ได้ครบอืม ไฟหน้า อยากดูไฟหน้ามัน ไฟหน้ามันสว่างไหม อ๋อ โอเค อะไรทำไมไฟมันมีขั้วหลวมหรือว่ายังไง มันมีไฟหรี่ อ่า ไฟหรี่แล้วก็ไฟสูงไฟต่ำ
น่าจะหลอดขาดหลอดหนึ่งมั้ง
ฮะ
<laughs> น่าจะหลอดขาดพี่
ฝั่งไหนขาด
ฝั่งนี้ขาดแน่ๆเลย
อันนี้คือไฟล่างใช่ไหม
ใช่
อ่า ไฟล่างที่ไฟสูง ไฟสูงติดครบ
อ่า นั่นแหละขาดหลอดหนึ่งขาดไส้หนึ่ง
โอเค ไม่เป็นไร
<laughs> ไส้มีปัญหาเป็นหลอดออก
แผงคอก็ สวยๆอยู่ส่วนอื่นๆก็แหมถ้ามันได้บิ้วมาพวกไอชุดคลัตช์ชุดเบรกพวกนี้เนาะ คือถ้ามันดูแบบเนียนๆสวยๆนี่มันก็จะ
อืม นี่ทีแรกว่าจะเตรียมตัวนี้ไว้ให้นี่
อ่าทำไมไม่ใส่อ่ะ
ก็ยังไม่ได้ใส่พี่ยังไม่ได้ใส่เตรียมไว้ให้อยู่ทีแรกว่าจะใส่ตัวนี้ให้มันต้องมาทำตัวนี้น็อตมันขาดเห็นไหมมันยึดตัวนี้ไม่ได้อีกก็เลยยังไม่ได้ใส่
อ๋อเหรอ อ๋อ จริงๆแล้วของมันคือตัวไหนของเดิมมันอ่ะ
ก็เดิมเนี่ยก็เป็นตัวนั้นแหละพี่
จริงๆมันก็ใช้ได้
ใช่ใช้ได้แต่ว่าสีไม่สวยขนาดนี้ต้องมาเปลี่ยนสี
ก็ไม่เป็นไรเอ่อตัวนี้ดูเหมือนมันจะใหญ่ไป
อ่า ใช่ดูแล้วผมว่ามันใหญ่
มันใหญ่มันใหญ่ก้านมันยาวไปใส่แล้วมันจะเลยออกมาแล้วมันจะไม่สวย
ใช่ ใช่ผมว่ามันไม่สวยตัวนี้มันสวยกว่า
ก็เดี๋ยวไปใส่ตุ้มแฮนด์อ่ะโอเค ซี บี อาร์ สี่ร้อย ดับเบิล อาร์ เดี๋ยวยังไงก็ ไปประจำการที่ร้านฟ้าใสไรเดอร์นะครับคันนี้ เดี๋ยวถ้าบอกว่าจะเก็บนี่เมียต้องด่าแน่ๆเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปจอดไปที่ร้านก่อน เอาไปจอดโชว์นะครับใครสนใจอยากจะมาถ่ายรูปหรือว่าอยากจะมาดูก็เรียนเชิญได้ที่ร้านฟ้าใสไรเดอร์นะครับพิกัดก็ถนนพุทธมณฑลสายสามนะครับอยู่ตรงติดแยกไฟแดงตรงข้ามกับโรงเรียนสารศาสตร์เลยก็พิมพ์ Google Map ว่าฟ้าใสไรเดอร์นอกจาก ซี บี อาร์ สี่ร้อย ตัวนี้แล้ว โอ้ข้างในนี่ยังมีอะไรนี่ V โอ้
วี เอฟ อาร์ ทั้งนั้นแหละ
อ๋อนี่กำลังจะแปลงเป็น อาร์ วี เอฟ เหรอ
<laughs> ใช่
ใช่ไหม ที่บอกว่าจะจะแปลงอันนี้เป็นรถช่างเองไม่ได้ขายใช่ไหม
ใช่ ใช่ไม่ได้ขาย
ดูดูดูแกทำเองหมดเลยนะครับ คือแบบ คืออันอันนี้รถรถของช่างเองก็เลยไม่ได้แบบซีเรียสว่าจะจะเป็นรถเดิมหรือรถอะไรแต่ว่าก็จะมีการโมการทำให้มันค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เออแต่เครื่องอ่ะเครื่องอ่ะดีอยู่แล้วเนาะ
ฮะ
เครื่องอ่ะดีอยู่แล้วใช่ไหมคันนั้นอ่ะ
นี่เหรอ
ใช่
ติดทุกคันเห็นสภาพนี้เหอะ
เดี๋ยวมันมีมันมีอีกคันหนึ่งที่ว่ากำลังจะปั้นใหม่
นี่ไง
คันนี้ใช่ไหม
ใช่ไอ้ฉลามนี่แหละ
อันนี้คือ วี เอฟ อาร์ แท้เลยทะเบียนแท้
แท้นี่ไงชุดของมันอยู่นะพี่ที่ว่าเป็นบั
อ๋ออ๋ออ๋อเป็นเป็นฉลามมานะครับเป็นหน้าฉลามมาแต่ว่าคันนี้นี่จะเอามาทำเดิมถูกไหม
ใช่ฉลามมา ใช่ทำเดิมคันนี้เครื่องดีเครื่อง อาร์ วี เอฟ
โอ้ เครื่อง อาร์ วี เอฟ โอ้
เห็นสภาพนี้เถอะเห็นสภาพนี้เถอะ
สตาร์ทปุ๊บติดปั๊บเลย โอ้สภาพไม่น่าสตาร์ทติดเลย โอ้เสียงเพราะมากเลย โอ้ย เห็นสภาพนี้แล้วอ่ะ เนาะ เครื่องดีนะ
เครื่องดี
เครื่องดีเลย แต่ภายนอกนี่คือ
เครื่องก็เปลี่ยนมา
อืม
อ่ะดับได้ไง ดับแล้วเพราะอะไร
สวยสวย
ทำไมถึงดับปกติไม่น่าดับ
เครื่องสวยนะแต่ว่าภายนอกนี่เดี๋ยวต้อง มาเก็บ
ถูกติด
เสียงเพราะมากเลยอ่ะ
ท่อเดินเรียบมาทั้งเส้นเลยมันเดินใหม่มา นี่ท่อเดิมมัน
มัน
เดียวมันตัวนี้แหกๆง่ายเล็ก
มันเล็กไปหน่อย ตัวไหนเมื่อกี้
ต้องกดลง ต้องกดลงกดลง
โอเค อ่ะ เสียงหวานน่าดูเลย ดูอะไรนี่ยังกองอยู่ตรงนี้เยอะเลย เล้าใจมาก สูบวี โอ้โชว์โชว์โชว์สตาร์ทใหญ่เลย พอบอกว่าสตาร์ทง่ายสตาร์ทใหญ่เลยทีนี้ นี่ก็ยังมี ยังมีโครงมีอะไรอีกเยอะเลยนะนี่ เดี๋ยวแกก็น่าจะหาเข้ามาทำเข้ามาเรื่อยๆนะครับ นะ ก็ใครที่สนใจนะครับ อันนี้เครื่อง อาร์ วี เอฟ ใช่ไหม
อ่าเครื่องอาร์
ตัวนี้เป็นอาร์
วี เอฟ
วี เอฟ หรือ วี เอฟ อาร์
วี อาร์ แต่เครื่องเขา
อ๋อ
อ๋อเครื่องสามศูนย์ผิดจำผิดคันเครื่อง อาร์ วี เอฟ คันนี้
อ่า คันนี้
เครื่องสามศูนย์
อ๋อ เครื่อง สามศูนย์เอ็นซีสามศูนย์
เครื่องสามศูนย์ตรงรุ่นตรงรุ่น
ส่วนคันนี้เป็น
เครื่อง อาร์วี
เอ็นซี
เอฟ
สามห้า ใช่ไหม อาร์ วี เอฟ นี่รหัส สามห้า ใช่ไหม
ใช่เครื่องนะแต่ว่าตัวรถละสามศูนย์นะ
อ่าอ่า โอเค อันนั้นรถช่างเอง
นี่รถช่าง รถช่างรถช่างรถช่าง รถช่างไปเพลงล่างไง
เฟี้ยวมาก เฟี้ยวมาก ทะเบียนสวยด้วย ทะเบียน แปดแปด
นี่เครื่อง อาร์ วี เอฟ ครับ
โอ้ โอ้ สุดยอดเสียง สูบวี
อันนี้หน่อยจะจะแปลงเป็นกล้อง อาร์ วี เอฟ คือได้ไฟสามศูนย์แล้วใส่กล้องขึ้นใหม่
โอ้ สภาพอย่างที่บอกไม่น่าสตาร์ทติดเลย แต่ว่าเครื่องดีทุกคันเลย โอ้ เครื่องดีทุกคันเลยครับ อ่ะ อันนั้นเป็นรถช่าง คันนี้รถช่างนะครับ ทะเบียน แปดแปด ส่วนอันนั้นเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอให้ทำเสร็จก่อน ใครสนใจก็รอติดตามไว้ดู ดูไว้นะครับ
หรือใครจะเอาชุดเดิมก็ได้นะชุดหน้าฉลามอ่ะ
เออ เออ ผมว่าทำเดิมดีกว่า
อืม
ผมว่าทำเดิมดีกว่า เหมือนกับ ซี บี อาร์ คันนี้ สวยเลยครับ หล่อเลย อ่ะ ทีนี้เห็นบอกว่ามีแดดจะขายด้วย อ๋อ แดดคันนี้ อันนี้คือผมมาช่วยรีวิวให้นะครับ ก็เป็น ก็เป็นแดด แดดนิวนะครับ มีบำบัดแล้วนะ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี สี่สี่ นะครับ เอ่อ เล่มชุดโอนมีครบหมดเลยนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ สำหรับแดดคันนี้นะครับ เอ่อ สภาพรถก็เดิมๆดี ชุดสีก็เป็นชุดสีเบิกเทียมนะครับ ชุดสียังใหม่ๆอยู่เลย คันนี้เอาไปแบบ เอาขายง่ายๆเลยนะ สักหมื่นแปดเนาะ
ตามนั้นพี่
อ่ะ เอาสักหมื่นแปดแล้วกันครับ แดดคันนี้นะครับ มาฟังเสียงดู คือตัวท่อมันรั่วอยู่นะครับ เดี๋ยวท่อเนี่ย เดี๋ยวช่างจะ เดี๋ยวช่างจะเก็บงานตัวท่อให้ เสียงที่มันเสียงที่มันแปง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 เนี่ยเพราะว่า ตัวคอท่อมันรั่วอยู่ใครที่สนใจนะครับแดดนิวนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท สนใจ ทักได้เลย นี่ ถามว่าตำหนิมีอะไรก็จริงๆโครงเครื่อง ทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะครับมีแค่เปลี่ยนใหม่แค่ชุดสีนะครับที่เป็นชุดสีเทียมนะครับอันนี้ก็สภาพใหม่ๆเลยครับนอกนั้นนี่เดิมหมดเลยนะครับท่อก็เป็นท่อเดิมแต่ว่ายังรั่วอยู่เดี๋ยวต้องแก้แล้วก็ตัว หม้อน้ำนะครับไอตัวคอหม้อน้ำมันรั่วเนี่ยเดี๋ยวช่างก็กำลังจะแก้ไขให้นอกนั้นก็ถือว่า เดิมๆครบๆเลย อ่ะดูฝั่งนี้นะครับ เดิมๆเลยครับเดิมๆเลย หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับแดดปีสี่สี่ตัวนี้ตัวบำบัดแล้วนะครับใครที่สนใจ ใครที่สนใจทักได้นะครับนะตัวนี้ รถนี่อยู่อยู่อยู่ตรง พุทธมณฑลสายสองนะครับตัวรถไม่ได้อยู่ที่ร้านผมนะอยู่ที่เดียวกันกับ ซี บี อาร์ นี่แหละนะครับใครที่สนใจก็ทักได้นะครับเดี๋ยวให้พี่เขาเก็บงานให้เรียบร้อยก่อนบำบัดนะครับตัวนี้แดบบำบัด บำบัดนะ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับยังไม่รวมส่งนะครับสนใจทักได้เล่มชุดโอนมีครบหมดเลยเดี๋ยวผมให้ดูเล่มก่อน นี่เล่มนะครับป้ายนครราชสีมาภาษีปีหกห้าครับภาษีขาด ภาษีขาดไปปีเดียว ภาษีปีหกห้าขาดไปปีเดียว สนใจก็ติดต่อได้ครับใครอยากได้แดดเอาไปขี่ เอาไปทำก็เชิญเลยนะครับส่วนอันนี้เดี๋ยวตอนเย็นช่างหนึ่งจะเอาไปส่งที่ร้านนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปล้างกันหน่อยสำหรับ ซี บี อาร์ สี่ร้อย ดับเบิล อาร์ รหัส เอ็น ซี สองเก้า นะครับตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้ สนใจก็ทักทายได้นะครับ นี่เดี๋ยวจะไปจอดไว้ที่ร้าน อ่ะ โอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับ รถไปถึงร้านเดี๋ยวจะรีวิวให้ชมอีกรอบนึงเดี๋ยวขอล้างก่อนแล้วก็เก็บงานบางส่วนเพิ่มเติมก่อนนะครับ ไหนมีอะไรอยากจะขายอีกไหมเนี่ย
ไม่มีละ
ไม่มีละ <laughs> อันนี้แดดลูกชายแหมใส่ล้อโตเลยครับ
ดิคู่เลยไง
โอ้โห ดูดิมันจะไปยังไงวะเนี่ย
ไม่ไม่ต้องถามถึงความแรงเพราะไม่ให้มันขี่แรงให้มันขี่แค่แปดสิบ
อ่า เออดีแล้ว ดีดีนั่นไงแม็กของ Exciter มั้งนั่น ใช่ใช่ไหม
ใช่แม่ของอินเตอร์
อย่าบอกว่าแม็ก Exciter มาใส่อะ
ใช่
นั่นไงโอ้โห แหมเล่นของใหญ่เลยแดด
โชคหลัง ซี บี อาร์
รถ ร้อยยี่สิบห้า ซีซีนะแต่ว่าใส่ ล้อแม็กของ Big Bike เลยไม่รู้จะไปได้เปล่าไม่รู้ อ่ะฝากไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสนใจคันไหนติดต่อมาได้เลยฟ้าใสไรเดอร์นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ อืม เสียงหวานเจี๊ยบเลย